ครับ สวัสดีครับ อ่า วันนี้พบกับ Rest House Garage นะครับ วันนี้ก็เดี๋ยวจะเอารถ ไป เดินท่อนะครับ เนื่องจากว่าตรงพักกลางนะครับ มันมี รอยร้าวนะครับ ก็เดี๋ยวจะเปลี่ยนนะครับ จากไส้ตรงเป็น ไส้เยื้องนะครับ แล้วก็ เปลี่ยนคอท่อนะครับ เดี๋ยวลองมาดูว่าเปลี่ยนแล้วอัตราเร่งจะดีขึ้นไหม แล้วก็ เสียงนะครับ พอดีผมต้องการให้เสียงมันเงียบลงนะครับ ตอนนี้ก็อย่างที่ได้ยินนะครับ มันก็จะเสียงดังด้วย ได้ยิน เสียงจะประมาณนี้ อยากให้มันเงียบลงนะครับ ตอนนี้ รถใช้ขับ ไปทำงานกับซื้อของนะครับ ก็รถบ้านๆเราเนี่ยนะครับ ไม่ได้ไม่ได้แต่งซิ่งอะไรแล้วนะครับ ครับเดี๋ยวเราไปชมกันครับ นี่ครับผมวันนี้จะพามาทำท่อนะครับ ตอนแรกจะมาเปลี่ยนเส้นนี้แต่ช่างเขาแนะนำว่ามันดีอยู่แล้วนะครับ มันไม่ได้ผุอะไรก็เลยจะ งานก็ยังไม่ทำนะครับเลยไปแก้ ท่อนนี้ครับ เปลี่ยนเป็นไส้เยื้องนะครับ เพราะว่าตะเข็บมันแตก นี่ แตก แล้วก็ลดเสียงนะครับ เดี๋ยว มาดูตอนทำกันอีกทีนะครับผม ว่า จะออกมาเป็นแบบไหนนะครับ อันนี้ก็ช่างกำลังถอด ท่อนะครับ เพื่อจะออกมาทำการตัดแล้วก็ใส่ พักกลางใบใหม่ไปนะครับ แต่ว่ารถผมจะใช้พักกลางสองใบนะครับ ไอ้พักใบแรกที่จะเห็นข้างหน้านะครับ มันจะเป็นติดมาตั้งแต่แรกเลย ก็จะใหญ่หน่อย ก็ยังไม่ได้เช็คว่าไส้มันดีหรือเปล่านะครับ ก็เดี๋ยววันนี้เอาสเต็ปนี้ไปก่อนนะคือเปลี่ยนพักกลางนะครับ มีให้แก้เพียบเลย ปลายท่อนะครับเลยยกขึ้น ขึ้นไม่ได้ครับ ติดติดบ้านนะครับ ติดปูน โดนถู นี่ครับของเก่ามันจะเป็นไส้ตรงนะครับมันค่อนข้างโล่งไหมนะครับสำหรับเกียร์ ออโต้นะครับแล้วก็เสียงมันจะดังนะครับ มันก็เลยเปลี่ยนนะครับ ตอนนี้เดี๋ยวรอ เชื่อมนะครับ เสียงล่าสุดนะครับเงียบลงเยอะเลย แทบไม่มีเสียงแล้ว จุกใจ ปิดจ็อบเดี๋ยวรอดูปลายใหม่อีกรอบหนึ่งนะครับ โปรดติดตามชมคลิปหน้าครับ